KTM เก้าร้อยเก้าสิบ Duke สองพันยี่สิบสี่ อสูรส้มคลาสกลางตัวใหม่จากค่าย KTM การเปิดตัวครั้งนี้มาเพื่อทดแทนรุ่นเดิมอย่าง แปดร้อยเก้าสิบ Duke โดยครั้งนี้มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่มีความจุใหญ่กว่าเดิม และงานออกแบบที่แหวกแนวมากกว่าเดิม หรือนี่จะเป็นแนวทางใหม่ของค่ายรถจากออสเตรเลีย KTM เก้าร้อยเก้าสิบ Duke มาพร้อมงานออกแบบรอบคันที่เปลี่ยนไปจากรุ่นเดิม และรุ่นอื่นๆในค่ายมากพอสมควร เส้นสายรอบคันส่วนใหญ่ยังคงเป็นแนวทางเดิมของค่าย แต่โคมไฟหน้าแบ่งซีกแบบหน้ากากเคนโด อันเป็นเอกลักษณ์ ถูกแทนที่ด้วยไฟหน้า แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์คู่ ที่ล้อมรอบด้วยแถบไฟ ดี อาร์ แอล ที่ดูเหมือนลอยตัวแยกออกจากโคมไฟหลัก เครื่องยนต์รหัส แอล ซี แปด ซี แบบระบายความร้อนด้วยน้ำสองสูบเรียง ได้รับการพัฒนารอบด้านทำให้มีความจุเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นเป็น เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แรงม้า ที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสาม นิวตันเมตร ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ติดตั้งอยู่ในชุดเฟรมเหล็กแบบท่อ ซับเฟรมอลูมิเนียม กับน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม ถังน้ำมันขนาด สิบสี่จุดห้า ลิตร เบาะนั่งสูง แปดร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ระบบกันสะเทือนด้านหน้าหัวกลับขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร จาก ดับเบิลยู พี Apex ที่สามารถปรับค่า Compression และ Rebound ได้ด้วยมือ ด้านหลังแบบสปริงเดี่ยว ทำงานร่วมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมแบบใหม่หมดจด จาก ดับเบิลยู พี Apex ที่สามารถปรับค่า Preload ได้ด้วยมือ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสคู่ขนาดจาน สามร้อย มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิปเปอร์เรเดียลเมาส์ ด้านหลังเป็นแบบดิสเดี่ยวขนาดจาน สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิปเปอร์ Axial Mount ชุดล้ออลูมิเนียมอัลลอยรัดด้วยยาง Bridgestone เอส ยี่สิบสอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ที่ยางหน้า และยางหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด ทางด้านเทคโนโลยีก็ถือว่าให้มาครบตามสูตรรถคลาสกลาง ถึงแม้ว่าจะมีความจุเครื่องยนต์ระดับตัวพัน มาเริ่มกันที่ระบบแรก ระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ แอล อี ดี หน้าจอแสดงผลสี ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว Riding Mode Rain Street Sport และยังสามารถซื้อโหมดใหม่ได้เพิ่มคือ Performance Track เอ บี เอส Traction Control Launch Control Wheelie Control Cruise Control KTM เก้าร้อยเก้าสิบ Duke สองพัน ยี่สิบสี่ มีอยู่ด้วยกันสองสีคือ ส้มและดำ ด้วยงานออกแบบใหม่นี้ เราคาดว่าในอนาคต รถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นของค่าย เค ที เอ็ม ก็น่าจะนำเอาแนวทางนี้ไปปรับเปลี่ยนในอนาคต โดยมันจะเป็นคู่แข่งที่ใกล้เคียงกับ รถสปอร์ตเปลือยคลาสกลางคันอื่นในตลาดอย่าง Ducati Monster หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เก้าร้อย อาร์ แต่ความสุดของมันคือ อาจจะทำให้มันไปเทียบกับ Ducati Street Fighter วี ทู อย่างไรก็ตามหากมีข่าวสารเพิ่มเติม ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันครับ